สำหรับคนที่ขับรถขึ้นเขาบ่อยๆนะครับมีเทคนิคและวิธีการขับรถบนเนินเขายังไงเดี๋ยวเรามาแบ่งปันประสบการณ์กันในคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YouTube คนขับ Celerio ครับ วันนี้ได้มีโอกาสขับรถยนต์ Suzuki Celerio เกียร์ธรรมดานะครับ มาขึ้นเขาแถวๆบ้านนะครับ ก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์เวลาที่เราขับรถขึ้นเขาไปแล้วไปจอดตรงกลางเนินนะครับ แล้วต้องการจะออกตัวต่อไปยังไงโดยที่รถไม่ไหลนะครับเวลาเราจอดรถเนี่ยนะครับขาซ้ายเราก็จะเหยียบที่คลัตช์ขาขวาเราก็จะเหยียบเบรกค้างไว้นะครับวิธีการออกตัวต่อไปนะครับให้เราดึงเบรกมือขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปที่เกียร์ต่ำหรือว่าเกียร์หนึ่งนั่นเองนะครับแล้วเลื่อนขาขวาไปเหยียบที่คันเร่งนะครับขาซ้ายเราอยู่ที่คลัตช์นะครับขาขวาเราไปอยู่ที่คันเร่งเพราะเราดึงเบรกมือไว้แล้วนะครับเวลาเราออกตัวต่อไปเนี่ยนะฮะเราก็ค่อยๆเหยียบคันเร่งพร้อมกับปล่อยคลัตช์นะครับ แล้วมือด้านซ้ายเนี่ย ก็ค่อยๆปล่อยเบรกมือนะครับ เป็นการใช้เบรกมือช่วยนะครับจะทำให้รถเราค่อยๆเดินไปข้างหน้าโดยที่เราสามารถเร่งพร้อมกับปล่อยเบรกไปด้วยกันได้นะครับแบบนี้นะครับทำให้รถเราไม่ไหลนะครับบางทีอาจจะมีรถคันหลังจออยู่ด้านหลังเนี่ยนะฮะ เราก็จะใช้เทคนิคนี้ในการขับรถขึ้นเนินนะครับกรณีที่เราจอดกลางเนินนะครับ ส่วนการขับลงเนี่ยก็ใช้เกียร์ต่ำในการขับลงเพราะว่าจะมี Engine Brake ในการช่วยเบรกนั่นเองนะครับก็เป็นเทคนิคในการขับรถ เกียร์ธรรมดานะครับในการขึ้นเนินขึ้นเขาแบบง่ายๆนะครับ ท่านใดมีเทคนิคอื่นๆอยากจะมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้เลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบการ กลับรถของ Suzuki Celerio นะครับว่าวงเลี้ยวมันจะได้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกลับรถบนถนนนะครับอันนี้เป็นถนนสายชนบทนะครับก็มีความกว้างไม่มากนะครับพอประมาณนะครับเป็นรถสวนเลน จะลอง ขับรถให้ชิดริมด้านซ้ายสุดๆแล้วก็จะตีวงเลี้ยวยูเทิร์นบนถนนเลยเดี๋ยวรอรถโล่งๆก่อนนะ ว่าเราจะสามารถกลับรถได้ไหมนะครับในรอบเดียวโดยที่ไม่ต้องโยกนะครับ ลองดูนะปึ๊บนะครับมาแล้วครึ่งคัน วนมาดูนะครับ เกือบตกถนนนะฮะ <laughs> เป็นไงครับ Suzuki Celerio วงเลี้ยวแคบ ใช้ได้เลยนะฮะ สามารถเลี้ยวกลับบนถนนได้นะครับก็ ไม่รู้ว่าวงเลี้ยวเท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้วเหมือนกันในคู่มือมีบอกอยู่นะครับก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็แบ่งปันประสบการณ์เทคนิคดีๆในการใช้งานรถยนต์ Suzuki Celerio กันนะครับ ผิดถูกประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับสวัสดีครับ ยังมีคลิปที่น่าสนใจอีกหลายคลิปสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ